สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนพบกับสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บอีกแล้วมื้อนี้ก็จะซอยจุหรือก้อยเนื้อขมๆให้พ่อบ้านเลยจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้าว่า มีอีหยังเนี่ยจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวมาเลยมาเลยพี่น้อง
ในขั้นตอนปรุงก็จะพี่น้องใส่พริกลงไปพริกนี่บ่ได้เผ็ดเด้อ เป็นพริกมันคล้ายๆจินดาแต่มัน
วันกินทำอย่างนี้ก็จะผมนะ
โอ้ยได้เป็นงัวค่ะ โอเค น้ำปลานี่ขึ้นอยู่กับของลาบมาด้วยมันแล้วแต่เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลาย กะบ่ถึงใส่ไปตามบวงก่อนเนาะ ดีลงไปเลยจ้าทุกคน ข้าวคั่วรู้สึกว่าหน่อยไปใส่อีกได้ไหมคลุกๆเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ใส่ผักลงไปเลยจ้าทุกคน ทีเด็ดของเราใส่ลงไปเลย เดือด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 ค่ะทุกคน สีสันสีฉ่ำๆแบบแดงฉ่ำเลย หอมรวมหรือว่าหอมลาบลงไปเลยค่ะทุกคน สีสันก็จะประมาณนี้เลยค่ะ กินข้าวด้วยจ้าพี่น้องทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มีผักหลากหลายอีหลีจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็มีก้อยนะก้อยเนื้ออันนี้แบบจุนะคะ ทุกคน อันนี้แจวจ้าแจวเพียแบบใส่ดีขมๆค่ะพี่น้องว้าวน้ำซุป
ในกะปิเขาจะมา
มาเริ่มเทิมเลย นี่ก็แบบสุกนะคะ ทุกคนมากินข้าวน้ำกันเด้อ มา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 ทุกคน
มาสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องสาวลาวของเรานะ บ้านมีลาบแดงๆมาเนี่ยโอ้ตัว นี้ก็แบบจุๆเนาะเอาจุๆก่อนก็ได้มั้ง จุๆก่อนมั้ง เจียมคมพี่น้องนะ มาบอกว่าหลายเลยมันเนี่ย กินแล้วเนี่ยนะ เขาอยู่ข้างล่าง <coughs> น้ำต้ม อ๋อครับพี่น้อง มาอันนี้
สวัสดีค่ะสบายดีลังกล้องเด้อมื้อนี้พ่อแม่บ้านบ่สะดวกออกกล้องค่ะทุกคน ฝากพ่อบ้านเพิ่นกินเก่งเพิ่นกินอันดิบได้เนาะ
น้ำซุปอ่ะ ผักเขาก็หลากหลายเนาะ
เจียววางไว้ก็เจียว
จังหวะเจ้า มากินปุ๊บแมงวันมาปั๊บเนาะพี่น้องเนาะ แดงๆพี่น้อง กระปัง มาแซ่บๆพี่น้องข้าวเช้ามันเนี่ย หาใบตัวนี้พี่น้องครับครับ กะปิ น้ำลำพี่น้อง มาเราชอบ ทำแมลงวัน มาเด้อมาเด้อ แดงๆ
เอาหมูข้างไหนดิ
นะ โอ้ ใส่ มาจะดึงครอบได้เหมือน ตอนพักพี่น้อง พี่น้องปลูกเองนะเนี่ยโอ้ยอย่างนี้ ตัวนี้เลยตัวนี้เลยมา หอมรวมเลย ผักหลากหลายกินเพิ่มพี่น้อง โอ้งามงามข้างนอกเขาเนี่ยมาเด้อ คนเก็บมันงาม อะไรว่ากองเขาลงไปนะเนาะ ไม่มามองกล้องมั้ยเพิ่นมอง เพิ่นบอกพ่อมเนี่ย ไอ้มันเอาแคมเก็บแล้วตัวนี้มากินแล้ว ไอ้วันต่อมันเก็บแล้วเนาะ กินลาบพอแล้ว ไอ้วันต่อมันเก็บเอาผ้าเอาผ้าเอาผ้าปิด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 ไว้มันที่ตอนยังไงมันฮะ โอ้ผมงงอย่างนั้นเนาะ
เอาไว้เนี่ยไปไว้คนละ
อ่ะ
บอกเขาบอกเรื่องแจวเขาว่าให้ไปคิดนี่มันจะจุกไง
แก้วอะ อ๋อ
อ่ะลองดู
โอ้
เป็นอย่างแคนเขาออกเลย
คืออยู่แบบ ตรงหน้ามันเหมือน ตอนมาได้เนื้อถึงเนื้อคือครับ
หมอบ้านแม่บ้านขอตัว <laughs> ไล่แมงวันให้เด้อพี่น้องเด้อแมงวันเนี่ยมันมีแบบ มันมีขี้เพี้ยเนาะอาจจะมา
ใส่ขี้เพี้ยเลยโอ้ มันต้องใส่ด้วยหน้าขี้เพี้ยด้วย เสียสูตรมันใส่ขี้เพี้ยเนาะแมงวันมาไม่ยังกับพี่น้องครับ
มัน มาตามแบบนี่แหละแต่กลิ่น
โอ้ กินขี้เพี้ยมา ก็โดนครบ สมัครก็พร้อม
เอาผักกระแมกนี่แหละไร
ครับแซ่บน้องแซ่บเลย
<laughs> มันก็โจมตีจะได้
เห็นเอาไล่แห้งนั้นแหละ
แห้งไล่ก็แห้งมักจ้ะ
กินทำโบแป้แล้วพี่น้องผู้เดียวเนาะ
จะได้ได้แม่บ้านกินบ่ได้ แมงวันคือดื้อแท้ เจ้าคือดื้อแท้
สายเนาะเหรอ ช่วงหน้าของมันเขาบอกกำลังมา
โดน
ทำมากินข้าวแค่นั้น ไล่แมงวันกันเนี่ย วันนี้บรรยากาศลมพัดเย็นๆเนาะไอ้น้อง
เราไปไหมก็
มันกินข้าวจะแซ่บแมงวันมาไล่กู ชีวิตหน่อยเนาะ
นี่มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้า
จับ โยกเยอะๆเนาะ ก็ต่อมา อันนี้ครับ ทำใจแล้ว ข้างนอกกำลังงามเนาะ มันแตกหน่อ ถึง งับเข้างับเข้า กินผู้เดียวมาเลยพี่น้อง แซ่บลาแล้ว สามีพี่น้องกินผู้เดียวเหลือประมาณนี้แหละกินได้บ่หลายน้อง สบายดีพ่อแม่น้องละ แซ่บๆตกใจในแมงวันกินเนาะ รับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้เขาบ้านกินได้ซ้ำนี่แหละนี่ก็แจ่วขมๆเนี่ย ซอยจุนี่ก็กะปิครับโอ้โหสุดยอดแล้ว สุดยอดกับแมงวันอีกนะสำหรับคลิปนี้นะ ประมาณที่อำลาแล้ว ขออยู่ดีมีแห้งขอเจ็บได้ความใครจะมีขอมีแต่ความโชคดีไปเห็นคลิปเฮาเด้อสบายดี